ครับ สวัสดีครับ ORP สาม นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นข่าวหลุดนะครับ ในส่วนของ Samsung Galaxy Tab S เก้า Ultra นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมนะครับ แล้วจอก็ใหญ่ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับว่าเป็นอย่างไรครับ ครับ เริ่มจากโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างเหมือนเดิมปากกาอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กรัมนะครับ ความหนาอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอเหมือนเดิมนะครับก็คือ สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ Super AMOLED สิบ บิต หนึ่งพัน ล้านสีนะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ชิปที่ให้มานะครับเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะฮะ แรมให้มาเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ สิบหก กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะเฮิรตซ์นะ ตัวนี้นะครับกันน้ำตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ถือว่าเออเฮ้ยดีเหมือนมือถือเลยนะครับ ครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับยังไม่ได้แจ้งว่าปรับเท่าไหร่นะครับ ก็คือเท่าเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เท่าเดิมนะครับ ราคายังไม่ได้แจ้งนะครับ ตัวเก่าอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และในส่วนของเรื่องกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็ยังไม่ได้แจ้งมานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า